ในวิธีการเลือกทำโครงการเนี่ยมันจะต้องเข้าใจว่าไม่ใช่คิดอยากทำอะไรก็ทำแต่ควรจะต้องประกาศชัดเจนว่าสิ่งที่หวังว่าจะได้คำนวณมาเป็นตัวเลขเลยนะครับและตัวเลขที่คำนวณเนี่ยควรจะต้องเป็นตัวเลขจริงๆนะไม่ใช่เขียนมาแบบแบบอะไรล่ะโลกสวยด้านเดียวเลยทำให้หลายๆอย่างมันดูเวอร์เกินนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนยังไม่เข้าใจว่าไอ้การแก้ปัญหาต่างๆที่ประเทศมีเนี่ยไอ้โครงการเหล่านี้จะสามารถช่วยได้ขนาดไหนพูดง่ายๆว่ายังเป็นลักษณะของการพูดอยู่ข้างเดียวถูกไหม
ค่ะ
อันนี้มันก็เลยทำให้ทำให้เราขาดไอ้ความโปร่งใสในการตัดสินใจหลายๆอย่างที่เป็นนโยบายรัฐบาลที่ผ่านมาชัดเจนเลยว่ารีบทำรีบพุชทั้งๆที่มันอาจจะสร้างปัญหาใหญ่ๆตามมาซึ่งมันเรื่องเหล่านี้มันก็จะมีสิ่งที่จะต้องดูแลผมว่าความไม่ความไม่โปร่งใสในแง่ของผลที่จะได้และอะไรจะทำอย่างจริงจังเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้หลายๆคนรู้สึกว่ามันอะไรล่ะมันมันไม่ใช่สิ่งที่จะตอบโจทย์อะแต่เทียบกับสองเรื่องที่คนไทยพูดถึงเมื่อกี้นี้นะเรื่องเกษตรนะแล้วก็เรื่องเนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่าอันเนี้ยมันมันยังเป็นช่องว่างสำคัญนั่นคือว่าไม่สามารถที่จะทำให้มีความเชื่อในทางตั้งทางด้านทางด้านวิชาการว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่จะช่วยขับเคลื่อนการเติบโตของประเทศได้
ค่ะ ค่ะ